สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนครับ วันนี้มาพบว่าพ่อ กันคือเก่านะครับเนาะ ครับวันนี้พี่พี่ฟาร์มขอนแก่นครับ ภาพพ่อแม่เอ่ยน้องผู้ใหญ่ดึงว่าไปเลี้ยงหางว่าไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ หาบ้านพ่อซอกบ้านเห็นครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอา ว่าสิเป็นงัวแม่ม่านแม่ทอง หรือเป็นงัว สาวหรืองัวแม่ลูกลูกแม่จังซี่เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเบิ่งอยู่เห็นเราอยากได้เด้อครับเด้อ คันมีตัวมักตัวถืออกถือใจครับราคาขึ้นไปนี่เนาะครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นไปนี่นะครับเนาะ ครับ และตัวเลยขู่เลยโค้มครับมื้อนี้ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกใหม่ๆครับแล้วก็ครึ้มฟ้าขึ้นครึ้มฝน เป็นจังฝนสิตกมาอีกนี่เนาะพี่น้องเนาะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ สิพาไล่เบิ่งทีละโตทีละโตนะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพบกันครับ อี พี ที่หกครับ อี พี นี้กะ มีง้วมให้เลือกนะครับหกเบอร์ครับ ก่อนก่อนจะลงคลิปนี่มีหลายด้วยครับแต่ว่าปิดเปิดนี่ครับเหลือแค่หกครับมื้อนี้
ปกติสิ
ราคา
สิเป็นสิบมันเถอะ
แมนครับ ในคอกนะครับเตรียมรอส่ง
แต่ โอ้ครับ
ครับ
ก็ถือว่า พี่น้องให้การต้อนรับดีเนาะ
แมนครับมื้อนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับหกโมงเช้าลูกค้ามาซื้อมื้อนี้ครับ
อืม เอาครับอบอุ่นดีครับพี่น้องต้อนรับให้การต้อนรับดีนะครับเนาะ
ครับ ครับราคาก็เบาๆทุกแม่ครับ
ครับ พี่พี่ฟาร์มขอนแก่นครับพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงอยากมาซื้ออยู่ฟาร์มก็มาได้มาหม่องไหนครับ
ครับ พิกัดฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านแก่นพยอมครับตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
อืมอยู่ระหว่าง
สนามบินขอนแก่นกับมหาลัยครับอยู่กึ่งกลาง
นี่อยู่กึ่งกลางกันนี่
แมนครับ
มาไปสู่ดอกมาง่ายเนาะ
แมนครับ
ครับ
โปรโมชั่นกับส่งฟรีร้อยกิโลเมตรนะครับ
อืม
การรับประกันกับตำหนิสากลครับมีใบซื้อขายใบรับประกันให้นะครับ
เรียบร้อย
ครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง เจ็ด เจ็ด สองครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับแล้วก็ Facebook พงศวัสดิ์ช่างลายครับ
อืม
แฟนเพจกับ พี พี ฟาร์มคนเลี้ยงวัวขอนแก่นสองครับ
นี่ครับพี่น้อง สามสี่ช่องทางนี่พี่น้องเขามาเบิ่งได้
ครับ
ครับเบิ่งกันตัวแรกครับตัวไหนครับ
ครับตัวแรกเอาเอาเป็นแม่ลูกก็ได้ครับนี่ครับ
ครับพี่น้องครับเบิ่งกันแม่ลูกนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเด้อนี่ครับเบอร์หนึ่งเป็นแม่ลูกลูกแม่ให้ลูกผู้ครับ
เบอร์หนึ่งครับ ลูกลูกผูครับ
แม่ลูกลูกผู้ครับอ้าวแม่ก็ติดกระทบมาเนาะ
แมนครับลูกช็อกโกแลตครับอายุเดือนกว่า
โอ้ลูกชายของช็อกโกแลต
แมนครับ
อายุหนึ่งเดือนกว่า
ครับแม่เพิ่นจะมีติ่งนมน้อยๆนะครับ
อ่าแม่มีนมติ่งหนึ่งน้อยๆอืมก็ถือว่านมงามเลยเนาะ
ครับ แมนครับลูกกะรอครับ
นม ถือว่านมเลี้ยวดีค้นหางสวยครับเครื่องอม กล้ามเนื้อตัวนี้ดีบรรทาย
ครับ
เปิดออกมาเนาะบรรทายเปิดกล้ามเนื้อเลิกดี น้ำใต้น้ำล่างมือลึงสูง
ร้อยห้าสิบนะครับ
โอ้
งวดนี้ลูกแรกนะครับนี่
เป็นง้วลูกแรกครับสูงร้อยห้าสิบนานุ่นตุนสวดครับพี่น้อง เบิ่งด้านนี้น้ำเนาะ
แข้งขารับประกันนะครับ
ไปเถอะเพิ่นยืนสวยเนาะ
แม่นครับ ยืนสวยหนายกๆเลยครับ
นี่ครับ โอ้วิวงามครับท่านนี่เห็นทั้งพูนเป็นภูเขาด้วยครับก้อนสีฟ้า แล้วก้อนสีฟ้าภูเขาบ่แม่นนะครับเนาะฟ้าครึมครับเบอร์หนึ่งเปิดหลายปานใดครับราคา
<laughs> เบอร์หนึ่งเปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ครับ
อืมพี่น้องสามหมื่นห้าพันบาทสามหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ แล้วก็ส่งฟรีอีกระยะแรก
แม่นครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับ
หนึ่งร้อยกิโลเมตรโอ้ขอทาได้พี่น้อง ไม่ต้องขึ้นยังมากมายครับราคานี่
ครับ
เนื้อก็ยังสบายอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับไปเนื้อก็ยังสวยอยู่ โอ้ครับ ว่าสิได้เบิ่งหลายๆโตบ่แม่น
แม่นครับ
เพิ่นปิดไปเมิด
มื้อมื้อนี้ลูกค้ามาปิดหน้าคอก
โดยการเป็นก็ถือว่าอบอุ่นดีอบอุ่นดีเนาะ
ครับ
พี่น้องให้การต้อนรับดีเชื่อมั่นในความเชื่อถือนะครับนี่คือเบอร์หนึ่งแหละพี่น้อง
ครับ
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์สองเป็นง้วแม่ม่านแม่ทองรับประกันทองอยู่สี่เดือน
ครับ
ทองกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับพริกแดงครับ
ทองกับเจ้าพริกแดงอันนี้เฮ็ดข้าวให้ไหม้ได้นี่เนาะ
แม่นครับ
ครับความสูง
ความสูงร้อยสี่สิบครับ
ความสูงร้อยสี่สิบโอ้ไม่นี่นมปานตะปูครับพี่น้อง สูงอยู่ร้อยสี่สิบด้วยครับเครื่องดำ นมปานตะปูท้องจักเดือนแล้วครับรับประกัน
ท้องสี่เดือนครับ
รับประกันท้องสี่เดือน
ตำหนิบ่มีนะครับ สีสีนี่ถ้าถืกแดดแฮ่งสิเข้มกว่านี้นะครับมื้อนี้บ่มีแดด
อืม มันนี่บ่มีแดดบดบด
แม่นครับ สีก็เลยจะเป็นมืด
กะ กะ กะแดงแค่นี้อยู่เด้เนาะ
ๆครับ ลูกตัวที่สองสามนี่ครับ ประมาณตัวที่สองที่สามนี่แหละครับ ในท้อง
ในท้องนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับเบอร์สองเปิดราคาหลายปานใดครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันเป็นงัวติดดำมาหลายๆครับบ่สิเป็นขอบหูขอบตาหน้าขาติดดำมานมนี่
แม่นครับโบทครบ
แหลมปันตะปูครับ
ครับตำหนิบ่มีนะครับ
น้ำล่างนี่ยาวย้อนโอนต้นเล็บดีเด้เนาะ
ครับ
นี่ครับราคานี่พี่น้องเห็นแล้วมักอยากได้ครับโทรทัก
แม่นครับ
มันเลยครับพี่น้อง หรือสิมอไปที่ตัวหาโต๊ะก็ได้เนาะ นี่ครับ
มักตัวใดนะครับ จับคู่ใส่กันได้ครับ
อืมมักเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจะคอยโทรมาเนาะ
แม่นครับ
จับคู่ใส่กันเนาะเบิ่งจากเนื้อหนังมังสาดี นี่เลี่ยมตัวเขาท่าได้พี่น้องมันไทยเปิดมันไทยเบอร์ออกมาอยู่นี่ ถือว่าเขาท่าเป็นรุ่นลูกได้พี่น้องเด้อ
ครับ
รุ่นแค่ลูกตัวแม่ตัวผู้แค่นั้นเนาะ
ครับ ราคาเบาๆครับนี่
ถือว่าท่าดี
ครับ
ครับยับมาเบอร์ที่สามติดติดกันมานี่ก็เป็นง้วแม่ม่านแม่ทอง
ครับ สาวท้องแรกครับตัวนี้
อืมตัวนี้สาวทองแรกโอ้ตัวนี้หนังดีเด้อ
ดังดีครับ ท้ายหนาหางยาวครับตัวนี้ พุ่มหางดี
หนังงามครับตัวนี้สีก็งาม
แม่นครับ สีนี่แดงแสบเลยครับ
แดงซ้ำๆเลยเนาะ
ติดแต่ว่าแตะบนมีแดดซื่อๆได้ครับมื้อนี้
ขันแดดแดดนี่ก็สิใส่แว่นตาเบิ่งพุ่นละพี่น้องคนหางใหญ่อวบครับเครื่องดำ
ครับ
โอ้บันท้ายลามเด้อครับตัวนี้เสียกหลุดบ่
แม่น
เดี๋ยวครับพี่น้องผูกเสียกก่อน นะครับเสียกหลุด ผูกไม่แล้ว สดสดครับท้องกับพ่อใดเนาะครับนี่
ตัวนี้ท้องกับ ซี วาย หนึ่งสองสองครับ
สี่บายหนึ่งสองสองแดงจึงคืมเลยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
สี่บายหนึ่งสองสองนี่ นี่ครับเลี่ยมตัวดีเง่าบันไทยโอ้บันไทยล่ามดีครับตัวนี้บันไทยล่ามลาม มุมนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะครับบ่ถือว่ากับบทบันไดก็
แม่นแม่นครับ
ถ้ามันแดดแดดก็สิคักเนาะ ไอ้ความสูงครับแม่นี่
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้า มือเรื่องครับเงาอาลาด
ครับท้องแรกครับ
นมนี่น้อยๆที่ปิดแล้วครับพอเล็บเด้อ
ครับ นมนี่บ่มีติ่งครับ
ครับโอ้เล็บนี่งามเด้อเล็บตัวนี้งามสวย
หน้าก็งามครับตัวนี้
อืมนิสัยดีคุณเนาะ
ครับตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องนะครับตัวนี้
และ ท้องจักเดือนก็ครับ
ตัวนี้ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนกับสี่วายเนาะหนึ่งสองสองเนาะ
แม่นครับ
ราคาครับเบอร์สาม
ตัวนี้ราคาเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
นี่พี่น้องสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท สำหรับผู้ที่อยากได้งัวไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับ เอาไปเลี้ยงไว้จังซี่ครับนี่เป็นตา นี่ปันลูกแจกหลานต่อไปเด้อครับนี่ผลงานแต่เบิ่งผลงานเพิ่นเพราะว่านอแนวแนวนอเพิ่นดีอยู่เด้อนี่เนาะเบิ่งจากเหลี่ยมตัวลำตัวนี่ครับนี่เป็นงัวงามใส่ได้เลยครับ สำหรับผู้สิไปหา ไปต่อก็น่าจะมี กำไรอยู่ดอกครับนี่
ครับ
โตระดับนี้ราคาซ้ำนี่เนาะ แดงงามนี่พี่น้องนี่
ครับ ผิดแต่บ่มีแดดครับมื้อนี้
อืมแดงสวยอันนี้เบอร์ที่สามเลยเนาะ
แม่นครับ
งามงามครับ หนาหนาครับนี่ครับบรรทาย เอาละครับติดกันมาเบอร์สี่เป็นว่า ตัวนี้น่าจะหัวโลนธรรมชาติเนาะแม่นบ่
แม่นครับหัวโล้นธรรมชาติครับ
ครับพี่น้องบานี่หัวโลนหัวหลุนธรรมชาติครับลูกออกมาก็น่าจะโลนน้ำแม่ บ่ได้แต่งขอกแต่งเขายากเนาะครับเนาะตัวนี้กระท้องมันบ่ครับ
แม่นครับ ครับตัวนี้ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้บัดนี้ท้องเก่งเนาะ นี่ครับ เคฟสามหนึ่งนี่บ่เพื่อนเลี้ยง บ้านเท่านี้มักคักแท้ได้ครับเนี่ยหันว่าสามหนึ่งกับหกแปดเนี่ย
ครับ
แล้วคนอยากได้อยากได้ครับเอาครับผู้นำหาได้ครับเด้อมาพอแล้ว ขั้นพอแล้วสิก็จะปล่อยหลุดมือครับเนี่ยหัวโลนหัวหลุนโพนเลิก หน้าขาดำมือเรื่องเง่าเป็นงวดท้องใดนะครับนี่
ตัวนี้ท้องที่สองครับ
โอ้ห้อยๆลูกดูดนมแล้วเนาะ
แม่นครับ
ท้องที่สอง สูงหลายไปเลยครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสองครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบสองบรรทายกับหนาลามเด้ครับเครื่องดำปื้อๆเด้ แม่นี่เครื่องดำลามนมนี่มันมีติงเด้อพี่น้องนี่นี่ซองเบิ้ง
แม่นครับ
นมบ่มีติงค้นหางใหญ่ครับ โอ้อ่างดีอ่างดีปากไงอ่างดี กินหญ้าเจงให้ลูกงามแหละครับหมูนี่ เปิ้น ขาใหญ่ครับตัวนี้เปิ้นขาใหญ่พูดนะครับพี่น้องเบิ้งเด้อครับเด้อ
ครับ แข้งขาติดบดเลยครับ
อืม บัดนี้ราคาดีครับ
อ่า ราคาเปิดไว้สี่หมื่นสองพันบาทครับ
นี่พี่น้องสี่หมื่นสองพัน
ครับ ต่อรองได้
หัวโลนหัวหลุน
ครับ
ธรรมชาติเลยเด้อครับนี่
ครับ
บ่ได้ตรงบ่แต่งบ่ได้เฮ็ด หันออกมาตัวแม่หัวโลนคือแม่เนาะอาญาเนาะ
แม่นครับ
นี่เบิ่งโพนนี่เป็นตาให้ลูกงามเด่นพี่น้องนี่เบิ่งโพนกับนมเรียวๆนี่เป็นตาให้ลูกงามอยู่ดอกนมบ่ใหญ่นมน้อยๆแล้วก็เครื่องติดมาหลายเนาะอยู่ขาเนาะ
แม่นครับ
หน้าขาดำปื้อๆครับนะ ปืนขาใหญ่
เอ๊ะครับ
นี่คือเบอร์ที่ เบอร์ที่สี่เนาะ
เบอร์เบอร์ที่สี่ครับ
อืม ครับต่อมานี่เบอร์ที่หาด้วยครับเด้ออันนี้น่าจะโล่นแต่งเขาไว้เนาะ
แม่นครับตัวนี้รุ่นแต่งเขาครับ
น่าสวยนะครับตัวนี้น่าสวยเนาะ
ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบครับทองแรกนะครับ
เป็นงวดทองแรก
แม่นครับ
สูงอยู่ร้อยห้าสิบ แม่นเพิ่นเป็นลูกพ่อใดหน่อยเนาะ
ตัวนี้นี่สีทับโตดีไว้ดอกครับนี่
อืม ตัวเพิ่นเนาะ
แม่นครับตัวเพิ่น
เอาคุณดีตัวนี้ไหม นี่พี่น้อง
ตัวนี้จะเป็นเครื่องอมนะครับ
โอ้แต่ว่าหน้าขาดำเด้
แม่นครับ
เล็บดีเด้อครับเด้อนี่เล็บดีนี่
ครับ
หน้าสวยครับแม่นี่ ท้องแรก
แม่นครับ
ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับ ซี วาย หนึ่งสามสามครับ
โอ้ ตัวนั้นตัวนั้นหนึ่งสองสองตัวนี้หนึ่งสามสามเนาะ
แม่นครับ
สีไว้หลายสีไว้เลยครับหนึ่งหกศูนย์มีก็หลายเนาะเดี๋ยวมีเนาะ
แม่นครับ
ท้องแรก
ท้องแรกครับ
สูงร้อยห้าสิบดิ
สูงร้อยห้าสิบครับ
โอ้แข้งขาดีเนาะ นมหนีซองหนีบ่มีติงเด้อพี่น้องนี่ติปีเป็นงวดท้องแรกครับสีนี่แดงซ้ำๆครับแม่นี่แดงดีดี แดงจุ่มกุม <laughs> เขาเพิ่นเทไว้ตะน้อยพุ่นครับนี่การยืนครับขาตรง
แม่นครับ
ขาหลังเปิ่นขาใหญ่
แม่นครับโครงสร้างใหญ่ๆครับตัวนี้
อืม
ตัวนี้งัวยังไม่ได้เต็มครับ
ได้โครงสร้างเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้ราคาเปิดรายมันเลยครับ
ราคาตัวนี้เปิดไว้ สี่หมื่นหกพัน บาทครับ
สี่หมื่นกับอีกหกพัน
ครับ
เป็นราคาห้องไว้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมักเขียนอยากได้ก็โทรมาต่อเอา
แม่นครับ
หรือสิเขามาเบิ่งเอาอยู่หน้าคอกก็ได้ครับ หกเจ็ดตัวมือนี้ผ้าเบิ่งนี่เนาะ
ครับ
มีตาโอ้ราคางามครับพี่น้อง
ครับ
หมายว่าราคาถึงหมดสุดตัว
ครับราคาแบ่งปันครับ
อืม นี่ครับผู้ที่ทุนบ่หลายแต่ว่าอยากได้งัวงามก็มาเบิ่งเอาอยู่นี่แหละพี่น้องนี่
แม่นครับ
ต่อมาเบอร์ที่
หกครับตัวสุดท้ายครับ
เบอร์ที่หกเบอร์สุดท้ายด้วยครับมื้อนี้เบิ่งกันบ่หลายครับ เนื่องจากพี่น้องว่าปิดหน้าคอไปก่อนหมด
แม่นครับ
เบอร์ที่หกนี่ท้องครับ
ท้องครับตัวนี้ท้องหกเดือนครับ
อืมท้องหกเดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องกับ เค หกแปด ครับ
โอ้บาดไหนพี่น้องบาดเนี่ยมาพ่อสามหนึ่งแล้วก็มาพ่อหกแปด ตัวนี้หนา
หนาครับ
ได้หนาได้เลิก
ครับ
พาลูกมาหนึ่งตัวบ่ครับเนี่ย
แม่นครับท้องที่สอง
ท้องที่สองในท้องครับโอ้หนาด้วยพี่น้องเด้อนี่
ครับ ท้องหกเดือน
หนาลึกตึดเลยท้องรับประกันกันอยู่ที่หกเดือนความสูงเลยครับ
ความสูงตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ครับ
มีร้อยสี่สิบห้าบวกเครื่องดำครับเนาะ
ครับ
นมนี่บ่มีติงเด้อเนาะ
บ่มีติงครับ
นี่เด้อพี่น้องนมบ่มีติงเด้อครับเด้อ น้ำเดินตัวนี้
แม่นครับ
น้ำเพิ่นเดินแล้วคนหางใหญ่ครับ ลำโตหลังแดงจึงคืงนะครับแม่นี่ได้เลิกครับได้เลิกพุ่นน่ะน้ำลางดี โพนดีได้เลิกดี เบอร์ที่หกราคาใดครับเปิดไว้
ครับ เปิดไว้สี่หมื่นหกพันบาทครับ
สี่หมื่นหกพัน
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
แม่นครับ
ฟรีอีกร้อยโล
แม่นครับ มันไม่ได้เต็มนะครับ มันเต็มมันสิใหญ่กว่านี้อีก
อืม
หาจั่งซี้ล่ะครับไปเลี้ยง
โอ้สูงสูงตัวนี้ บันท้ายนี่ไปผสมกับ เค เอฟ นี่ คือสีหนาเนาะ
แม่นครับ สีก็จะ
บันท้าย เค เอฟ กับส่งนี่แหละครับอืมได้ได้ทั้งสีได้ทั้งบันท้ายเนาะแม่นี่เนาะ
ได้สีพร้อม แม่นครับ
บันนี้ขาก็ตรงดี นี่ครับ น้ำล่างนะครับบื้อบื้อเรื่องนี่ย้อนโอนโตนครับนี่แม่นี่ โอ้หนาหนาครับไม่นี่เดี๋ยวนะขอบตาขอบหูดำ
ครับ
ครับหกตัวมันนี่ ตัวใดก็ได้ครับว่าผิดหวัง
แม่นครับสิจับแพ็คคู่ก็ได้ครับ
เออ
ซื้อหลายแฮงลดหลายครับ <laughs> แม่นครับแฮงแม่นครับ
เอาไปเมดแทงรถได้หลายเพราะว่าส่งหมองเดียวกัน ราคาสามสี่หมื่นนี่มันก็ มันก็พอสื่อจันว่าแล้วเนาะว่ารับประกันทองให้กันเนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกจังสั่นนะพี่น้องสามหมื่นกว่าแม่ลูก อุ้ยราคาเนื้อเลยครับพี่น้อง เนี่ย เอา คันเบิ่งอยู่อยากได้ก็ทักมาหา
ครับ
โทรมา
แม่นครับ
ต่อรองกันเอาเนาะ
ต่อรองกันได้ครับรูปเพิ่มเติมก็
อืม
ส่งให้ได้ครับทักทักในไลน์ในเฟซมาครับเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมนะครับให้
อืม อืม
ครับ
ครับช่วงท้ายครับมีอย่างอีกบ่
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับติดตามนะครับให้กำลังใจนะครับมักตัวใดนะครับเลือกแล้วก็โทรมาเลยครับราคานี้ต่อรองกันได้สุโตครับหรือมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับ
ครับผม ครับ ครับ
ก็มีงัวมาให้เบิ่งซุมื้อครับงัวเข้าซุมื้ออยู่นี่
ขอออกเสมอเนาะ
แม่นแม่นครับตอนแรกก็หลายตัวอยู่เด้ครับแต่ว่าหั้งเพิ่นมาเอาไปก่อนก็เลยได้ถ่ายแค่นี้ครับ
เอา
ตามจริงมื้อนี้มื้อนี้ก็ก่อนถ่ายก็ปิดไปแปดตัวครับ
โอ้ขวัญตันได้เบิ่งสิบกว่าตัว
แม่นครับ
บ่น้อยได้พี่น้องสิบกว่าตัว เอา จังใดก็จัง เบิ่งคลิปรุ่นเนาะอยากเบิ่งหลายๆตัวเนาะ
ครับ แม่นครับ
แม่น้อยๆตัวนี่ก็คุณภาพล้วนๆครับพี่น้อง
ครับ
น้อยๆหกตัวนี่คุณภาพทั้งนั้น
การรับประกันคือรับประกันทุกอย่างค่าโทรค่าถอนครับถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหาคือ
เออ อัน
บ่บ่มีค่าใช้จ่ายครับ
อันนี้คือการรับประกัน
แม่นครับ
โอ้ดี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 อ่ะครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปครับผมอนันต์ทั่ว
ครับ สวัสดีครับ
พีพีภาพสวัสดีครับ